มันคิดว่าจะได้ทำรังไข่เว้ยมันนั้นเอาฟางใส่ถุงปุ๋ยมา ก็จะเลี้ยงส่งตลาดกันอยู่วะ นี่ขายาวจังเลยไข่
อะไร เยิ้มนะ
มันไม่เหมือนลูกไอโลที่อยู่บ้านทุ่ง
ปะไอ้ลูกไอโลขาสั้นตะเปาะนะ
ตามันก็ว่าสวยสวย
ขาสั้นเท่านิ้ว นิ้วชี้หนูเนี่ยบางตัว
โอ้สีสวยสีสวยมันเจ็บเพชรวะ
มันสวยแค่สี
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวลอง
จีบผู้สาวก็มักบักแสนเลย
ไก่ แมวไก่ตะมุนกับแมวไก่ชนกันนะ แมวที่มันไก่ตีเขาตายนะเอออยากรู้มันเป็นยังไง
จะสู้ไอ้บั้งไฟแสนได้หรือเปล่า
เออมันกันนู้นล่ะ หัวตัว
ไปอยู่มันไปอยู่กับตัวอ้วนตอนเนี้ย
มันเลย
ไม่ตายอยู่กับตัวอ้วน
ลองไข่ตะอ้วนได้เลยเนี่ยกล้าเปล่านะ
ไอ้เขียวไอ้เขียวแต่ไอ้เขียวตะมูนนั่นแหละอยู่กับตัวอ้วน
เขาเคยเข้าสนามใหญ่เปล่า
อืม
มันจะหากินแถวบ้าน มึงเลี้ยงไอ้ เยอะเนี่ยไว้ไปไฟกับ
<laughs> จีบแล้ว เอาเลยอย่ายอมแพ้ลูกพี่ ค่อยเป็นกำลังใจให้เจ้าอยู่
ตัวเมียไม่ยอมต้องให้มันไข่กัน
อืม
มันติดไข่ให้มาแน่เพราะว่าไม่งั้นมันยอมแล้ว มันไม่ใช่สาวนะ จะโดนย่ำมัน
จะแก่แล้วเนี่ย
ไข่ในท้องมันไม่ให้ทับหรอกต้องให้มันไข่ไว้ก่อนเลย ไม่ได้ตัวนี้จะไปเอาไอ้บอร์ดมา ยกมาทั้งแม่ทั้งลูกเลย ใส่ถุงไว้ ลูกมันแค่สองตัวเองก็เลี้ยงได้
สองนาทีอะ